บิลลี่เป็นบล็อกเกอร์อายุน้อยและมีความทะเยอทะยาน เธอกำลังถ่ายวิดีโอสอนแต่งหน้าสำหรับ TikTok ของเธอ คุณเห็นสิ่งแปลกๆตรงนี้ไหม กระจกที่อยู่ด้านหลังควรสะท้อนส่วนหลังของเธอ ไม่ใช่ส่วนหน้า บิลลี่ได้รับคำเชิญให้เข้าร่วม meeting กับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ปาร์ตี้นี้สุดยอด ดนตรีไพเราะ อาหารอร่อย และผู้คนสวยงาม ยิ่งกว่านั้น แขก VIP ทุกคนจะได้รับกระเป๋าที่เต็มไปด้วยของขวัญราคาแพง ทันใดนั้นบิลลี่ก็เห็นเซบาสเตียน เขาเป็นบล็อกเกอร์วิดีโอชื่อดังที่มีผู้ติดตาม 20 ล้านคน และคนที่เธอแอบชอบ คุณเดาได้ไหมว่าคนไหนคือเซบาสเตียน ผู้ชายคนแรกดูเก๋ไก๋ แต่เขามีกระเป๋าปลอม ดังนั้นจึงไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ มาดูหนุ่มๆอีก2คนกันดีกว่า เซบาสเตียนมีผู้ติดตามหลายล้านคน ดังนั้นเขาจึงเป็นแขก VIP 100% มีเพียงคนที่3เท่านั้นที่ถือถุงของขวัญ เขาคือเซบาสเตียน บิลลี่และเซบาสเตียนตกหลุมรักกัน แต่พวกเขาต้องการเก็บเป็นความลับ นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์แสนโรแมนติกในกระท่อมในป่าห่างไกลจากปาปารัสซี่แต่น่าเสียดายที่มีคนปล่อยภาพของพวกเขาออกมา และตอนนี้หนังสือพิมพ์แท็บลอยด์ทั้งหมดก็คุยเรื่องเดทลับของพวกเขา ทริปนี้มีคนรู้แค่3คน บิลลี่ถามพวกเขา แฮร์รี่ คนขับรถพูดว่า ฉันพาคุณไปที่กระท่อมในวันเสาร์ และไปรับคุณในวันอาทิตย์ตามที่คุณขอ ฉันไม่ได้บอกใครเลยเพราะฉันลงนามในข้อตกลงไม่เปิดเผยข้อมูลไปแล้ว เอมี่ ผู้ช่วยของบิลลี่กล่าวว่า ฉันจองกระท่อมโดยใช้ชื่อของตัวเอง เพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าพวกเขากำลังต้อนรับแขกคนดังอยู่และเบียนก้า น้องสาวของเซบาสเตียนกล่าวว่า ฉันไม่ได้บอกใครเรื่องคู่เดทของพี่เลย ฉันรู้สึกไม่สบาย ฉันต้องอยู่บ้านคนเดียวเพราะลูกสาวของฉันอยู่ที่โรงเรียน ใครกำลังโกหก เบียนก้า เพราะโรงเรียนปิดทำการในช่วงสุดสัปดาห์ ร้านทำสปาแห่งใหม่เชิญบิลลี่มาร่วมแคมเปญส่งเสริมการขายเธอไปที่ห้องทำเล็บเท้าและพบลูกค้าทั้ง3รายนี้ หนึ่งในนั้นคือมนุษย์หมาป่า คุณเดาได้ไหมว่าใคร เป็นผู้หญิงคนที่2 ดูเท้าของเธอสิ หลังจากทำซาวน่า บิลลี่ไปอาบน้ำและสระผม โชคร้ายที่มีคนแกล้งเธอด้วยการเปลี่ยนชมพูเป็นสี คุณเดาได้ไหมว่าใครเป็นคนทำ ผู้หญิงทางขวาเป็นคนร้าย มีสีติดอยู่ที่มือของเธอ บิลลี่ตัดสินใจไปกินอาหารในร้านอาหารที่เธอชื่นชอบ เธอเข้ามาและเห็นผู้ชาย3คน คุณเดาได้ไหมว่าใครกำลังออกเดทอยู่ ดูเหมือนว่าผู้ชายคนแรกกำลังดินเนอร์สุดโรแมนติกกับหนังสือของเขา และสุภาพบุรุษคนที่3มีจานชามชุดเดียว ในขณะเดียวกัน คนที่2มีจาน2ใบอยู่บนโต๊ะ และเขาซ่อนของขวัญเล็กๆน้อยๆไว้ในกระเป๋าของเขา ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่รอคู่เดทของเขาอยู่ เซบาสเตียนชวนบิลลี่ไปทานอาหารเย็นกับครอบครัวเพื่อแนะนำให้เธอรู้จักกับแม่ของเขา พรูเดนซ์ พวกเขามาถึงและพบว่าเธออยู่ระหว่างทะเลาะกับตำรวจ พรูเดนซ์อ้างว่าแม่บ้านของเธอขโมยสร้อยมุกโบราณของเธอไป แต่แม่บ้านกลับปฏิเสธทุกอย่าง ใครกำลังโกหก พรูเดนซ์ ไข่มุกอยู่ในผมของเธอ วันรุ่งขึ้น บิลลี่ไปเดินป่ากับเพื่อนๆ พวกเขาถ่ายรูปสำหรับบล็อกของเธอ คุณเห็นความแตกต่าง3ข้อระหว่างรูปภาพเหล่านี้ไหม ตรงนี้ แล้ว2ภาพนี้ล่ะ คุณหาความแตกต่าง5อย่างเจอไหม นี่ไง บิลลี่ไปพบเพื่อนเก่าของเธอ พวกเธอไม่ได้เจอกันมา5ปีแล้ว บิลลี่ต้องโทรศัพท์ด่วน แล้วเธอก็เดินออกไปข้างนอก ภายในไม่กี่นาที เธอกลับมาและเห็นลูน่าเพื่อนของเธอนอนหมดสติอยู่บนพื้นห้องน้ำ มีรอยแปลกๆบนคอเธอ พนักงานเสิร์ฟบอกว่ามันดูเหมือนรอยกัดของแวมไพร์ เพื่อนคนหนึ่งของบิลลี่ต้องกลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วแน่ๆ เธอตัดสินใจชวนเพื่อนๆมารับประทานอาหารกลางวันดูว่าใครกันแน่ เพื่อนๆ พรุ่งนี้ไปปิกนิกที่ชายหาดกันเถอะ มาดูกันว่าใครกัดลูน่า บิลลี่จะระบุตัวแวมไพร์ได้อย่างไร บิลลี่ควรชวนเพื่อนๆของเธอไปที่ชายหาด คนที่ไม่ยอมไปที่นั่นต้องเป็นแวมไพร์แน่ๆ บิลลี่จัดงานเลี้ยงวันเกิดที่บ้านของเธอ เธอกินแต่พืชเท่านั้น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงจ้างพ่อครัวที่ทันสมัยที่สุดมาเตรียมอาหารค่ำมังสวิรัติแบบดูดีมีระดับ งานปาร์ตี้ผ่านไปด้วยดี ทุกคนสนุกสนาน วันรุ่งขึ้น บิลลี่พบว่ามีคนเปลี่ยนเกลือและน้ำตาลในขวดโหลในครัวของเธอ บิลลี่สอบปากคำผู้ต้องสงสัย4คน พ่อครัวพูดว่า คุณผู้หญิง ฉันคงไม่เป็นเชฟคนดังหรอกถ้าฉันเสียเวลาไปกับการเล่นตลกไร้สาระ แดนพูดว่า ฉันกินนักเก็ตไก่จนหมดตั้งแต่แรก จากนั้นฉันก็อยู่ห่างๆจากครัวและอาหารไปเลย เอมม่ากล่าวว่า ฉันคิดว่าฉันเห็นคนคุยอะไรในห้องครัวตอนที่ฉันว่ายน้ำอยู่ในสระ และเซบาสเตียนก็พูดว่า นั่นไม่ใช่ฉัน แต่คุณควรตรวจสอบโทรศัพท์ของทุกคน คนเล่นพิเรนอาจถ่ายทุกอย่างไว้ ใครโกหก แดน มันเป็นปาร์ตี้มังสวิรัติเขากินนักเก็ตไก่ไม่ได้ บิลลี่ต้องการหาพันธมิตรทางธุรกิจรายใหม่ เธอจึงไปเข้าชมการประชุมและพบปะคน3คน แต่ละคนเสนอการทำงานร่วมกับบิลลี่ เมแกนกล่าวว่า ฉันพัฒนาไลน์แฟชั่นของตัวเองขึ้นมา และฉันเพิ่งเปิดตัวร้านบูติกออฟไลน์แห่งแรกของฉัน คุณอยากเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ของฉันไหม เจเน็ตกล่าวว่า ฉันเปิดบริษัททางการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ หากคุณเซ็นสัญญาพิเศษกับฉัน ฉันจะหาข้อเสนอที่ดีที่สุดให้คุณ และฟรองซัวกล่าวว่า คุณผู้หญิง คุณควรขายผลิตภัณฑ์ความงามภายใต้ชื่อของคุณเอง ฉันสามารถช่วยคุณเปิดตัวธุรกิจได้ มีเพียงข้อเสนอเดียวเท่านั้นที่ไม่ใช่ข้อเสนอปลอม คุณเดาได้ไหมว่าข้อเสนอใด ลองดูฟรองซัวให้ละเอียดขึ้น เขาขโมยตราของคนอื่นมา เขาจึงเป็นคนหลอกลวง และเจเน็ตสวมชุดพนักงานเสิร์ฟใต้เสื้อแจ็คเก็ตสุดเก๋ของเธอ ไม่น่าเป็นไปได้ที่เธอจะเป็นเจ้าของบริษัท ดังนั้นบิลลี่ควรเชื่อใจเมแกน สัปดาห์หน้าเมแกนเชิญบิลลี่ไปถ่ายรูป บิลลี่มาถึงสตูดิโอ แต่ประตูถูกล็อก เธอต้องป้อนรหัสตัวเลข5ตัว แบตเตอรี่โทรศัพท์ของเธอหมดและน่าเสียดายที่เธอจำรหัสไม่ได้ คุณพอทราบไหมว่ามันคืออะไร เราควรดูโปสเตอร์นี้และนับจำนวนกลีบดอกเดซี่แต่ละดอก ดังนั้นรหัสคือ 5 8 6 7 7 บิลลี่เข้าไปในสตูดิโอและพบกับเมแกน ช่างภาพ สไตลิสต์ ตลอดจนเสื้อผ้าและรองเท้าสวยๆอีกจำนวนหนึ่ง คุณช่วยนับจำนวนรองเท้าในภาพนี้ให้แน่ชัดได้ไหม คำตอบที่ถูกต้องคือ 13 คน 4 คน สวมรองเท้า 8 คู่ แถมยังมีอีก 5 คู่กระจายอยู่ทั่วสตูดิโอ การถ่ายภาพกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่จู่ๆไฟก็ดับลงเป็นเวลา 30 วินาที เมื่อไฟฟ้ากลับมาอีกครั้ง บิลลี่ก็พบว่าสมาร์ทวอชของเธอหายไป เธอซักถามผู้ต้องสงสัย 3 คน สไตลิสต์พูดว่า ฉันกำลังทำความสะอาดฟองน้ำแต่งหน้าตอนที่ไฟดับ ฉันไม่ได้ขยับออกจากที่เลย ช่างภาพพูดว่า ฉันมีสมาร์ทวอชเป็นของตัวเอง ฉันจะต้องการของคุณไปทำไม และเมแกนพูดว่า ไม่เอาน่า คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียง ฉันจะทำลายชื่อเสียงของตัวเองทำไม ใครโกหก ช่างภาพ นาฬิกาของบิลลี่สวมอยู่รอบเลนส์กล้องของเขา หลังเลิกงาน บิลลี่พบกับเซบาสเตียนในร้านอาหารโปรดของพวกเขา พวกเขาขอให้พนักงานเสิร์ฟถ่ายรูปให้ เขาถ่ายไป2รูป คุณเห็นความแตกต่าง 10 ข้อระหว่างทั้งสองรูปนี้ไหม นี่ไง หลังอาหารเย็น พวกเขาก็ออกไปเดินเล่นกัน คุณเห็นสิ่งแปลกๆ3อย่างตรงนี้ไหม ปลาว่ายน้ำอยู่บนพื้นผิวหน้าต่างนี้ นอกจากนี้ผู้หญิงคนนี้ยังสวมงูแทนผ้าพันคออีกด้วย และแท็กซี่คันนี้ขับโดยแรคคูน